สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจครับ มื้อนี้นะครับมาตามน้องแนนโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนาะที่ได้นำเสนอตัวเลขแนวทางของน้องแนนนะครับ น้องแนนโทรมาแอดกับทีมงานกำลังชุลมุนวุ่นวายเหตุงานกันอยู่เนาะกับบ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายว่าน้องแนนจะฟันตัวไหนอย่างไรนะครับมื้อนี้จะขอพิเศษว่าน้องแนนจัดเน้นๆสักหางเดียวตัวเดียวนะครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายน้องแนนกลับมาจากภูเก็ตแล้วนะครับเขาก็มาตามทันทีอยู่ที่ทุ่งนาโอ้เพิ่นเกี่ยวเขาเบิดแล้วพี่น้องเกี่ยวเขาเปลี่ยนเออเติร์ดเบิดละอ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปหาน้องแนนกันเลยนะครับเพราะว่าน้องแนนกลับจากภูเก็ตแล้วมื้อนี้ทีมงานนัดน้องแนนที่ทุ่งนานะครับ มาแล้วทีมงานมาตามให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องแนนโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายจะมาคำนวณให้พี่น้องเบิ่งคือเก่ามันก็สิมีเข้าบ่เข้าคือเก่าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
อืม
เพราะว่าแนนเฮ็ดตามแนวทางของน้องแนนลางเที่ยมันก็มีเข้าก็มีหลุดแหน่เป็นเรื่องปกติที่ว่าบ่มีไผรู้ดอกว่าเลขมันสิออกหยัง
แม่น
แต่ว่านี่มันเป็นเลขสูตรเนาะ
อืม
ถ้ามันเข้ามันก็คือเข้าเลยสามตัวเข้าก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเวลามันหลุดก็คือสิหลุดอยู่งวดหนึ่งหรือสองงวด แต่บอกว่าโอ๊ยบอกบ่ถูกจักสิบอกเฮ็ดหยังก็บ่อยากบอกดอกแต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเด้พี่น้องเออไผบ่มักไผบ่ติดตามก็บ่ได้ว่าให้บอกว่าเออเลขสูตรผู้เขาตามน้องแนนมาเขาก็ตามเรื่อยเอองวดนี้บ่เข้างวดหน้าก็สู้กันใหม่คือเก่า
อืม แม่น
คันบ่เห็นคลิปเพิ่นก็ถามหาคือเก่า
แม่นถามหาว่าเป็นหยังน้องแนนคือบ่ออกน้องแนนก็บ่อยากออกเว้าตรงๆเลยแต่ว่าเลขตามสูตรเขาเคยได้กับน้องแนนเขาก็ต้องถามอีกคือเก่าแนนสิ
อืม
นั่น
หยุดก็หยุดบ่ได้อีกว่าสิหยุด
ก็ เฮ็ดให้ FC ผู้เพิ่นติดตามอยู่เบิ่งเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่ง แม่นค่ะเลขแต่ว่าเลขงวดนี้มันเป็นเลขบ่งามเดะ
อืม
ไ
ให้ว่าเลขบ่งามเลขขี้ร้าย
อืม
ด้ลงคลิปไปแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ได้เขียนให้เนาะให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งชัดเจนปานใดเพราะว่ามื้อนั้นน้องแนนอยู่ภูเก็ตเนาะ
ปีที่แล้วของวันที่1 ธันวาน้องแนนเฮ็ดเข้า097ของแนนถูกสามตัวตรงของปีที่แล้วแต่ว่างวดนี้แนนก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าอีกบ่ตามสูตรเนาะก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่าหั้นล่ะก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้เบิ่งบ่มักก็ผ่านกดผ่านไปเลย
เออ บ่มักว่าติ
บ่มักก็บ่ต้องซื้อให้ว่าน้องแนนเฮ็ดเป็นตาเบิ่งบ่เป็นตา พอได้ลุ้นบ่ก็เบิ่งเอาว่ามักบ่ใจมันตรงกันบ่จั่งซี้นะ
บ่ถือก็บ่อย่าซื้อ
บ่ถูกก็อย่าซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อเดี๋ยวสิว่า
บ่มักในใจบ่ตัวเลขบ่ถูกใจก็อย่าซื้อ
จ้ะเลขมันขี้ร้ายน้องแนนบอกเลยว่าเลขขี้ร้าย
เลขขี่ให้ที่งวดเนี่ย
เออเลขขี้ร้าย
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆบ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะ
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆแม่น
บ่มีไผออก
เฮ็ดเป็นแนวทางบ่มีไผรู้ดอกจ้ะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้ไผ
แต่ว่า
เทวดายังบ่ฮู้เลย
เลขสูตรเนาะเออ
ว่าสิออกตัวใดแม่นบ่
อืม
คลิปแรกที่ออกไปบ่ได้เขียนใส่กระดาษดีๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าน้องแนนส่งไอ้นั่นมา
แม่น ส่งแม่นส่งในกระดาษไปให้
เขียนใส่ขี้ดินเนาะ
จ้ะ
เลยเขียนใส่ดินให้บ่
<laughs> ใส่ขี้ดิน
อัน FC ลางคนเพิ่นก็ว่าเห็น
<laughs> บ่ชัดเจนเนาะ
อา
บ่ชัด
มื้อนี้ก็ได้มาตามเอาใหม่
ก็ มาตามใหม่อีกรอบนึงก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายพร้อมเนาะ
จ้ะ
โค้งสุดท้ายตัวเลขน้องแนนมีเพิ่มมีเปลี่ยนแปลงบ่
บ่ค่ะ
อ๋อคือเก่า
อันนี้ปิดเลยปิดตัวเลขมื้อนี้
อ่ะ
อัน
เลยค่ะบ่ต้องถามว่าได้ตัวใดอีกบ่บ่
ชุดเต็มชุด
คือเลขคำนวณแล้วก็ตัวกันส่ำนั้นจบตัวกันสองหางตัวคำนวณสูตรสองหาง อืม
เอา
ชุดเต็มมีหยังเนี่ย092
092
เดี๋ยวที่เขียนใส่กระดาษให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเกี่ยวนี่
อา อา
096
096
โค้งสุดท้าย
197
197แล้วก็ 622เลข
อันนี้ชื่อว่าเลขขี้ให้เนี่ย
เลขที่ให้ล่ะ622นะเออ
อ่ะน้องแนนบอกไหม
เลขขี้ให้
ตัววิ่งนี่มีบ่วิ่ง
อืม ตัววิ่งแม่นบ่ค่ะตัววิ่งอะ มันก็
เอาตัววิ่งก่อนเดี๋ยวที่เขียนไป
เอา
พร้อม FC เขียนไปพร้อมกันก็ได้เนาะ
เอาตัววิ่งให้ติดเก้าบนเด้อ
9บน
เก้าบน
วิ่งบนคือ9
ค่ะเอาเก้านอนไว้ก่อน
เขียนยังไงล่ะ9
ค่ะเก้าบน
วิ่ง9
วิ่งเก้าบน
บนล่างนั่นแหละ
จ้ะ
ตัวเดียวเลยบ่
อันนี้
เก้าบนล่างค่ะเก้าบนล่างแม่นเก้าทั้งบนทั้งล่างเลย
9 บนล่างเลยอ่ะ วิ่ง9
จ้ะ
บอรอเลยอ่ะ
นี่
จ้ะ
มีตัวเดียว
ค่ะมีตัวเดียวเลย
วิ่งตัวเดียวอ่ะ
วิ่งตัวเดียวเก้าบนล่างจบ
9บนล่างตัวเดียว
จ้ะ
สามตัวนี่น้องแนนจะให้สี่ชุดก็บ่
แม่นให้สี่ชุดค่ะ
แต่ว่าที่
เลขที่ว่าน้องแนนคำนวณสูตรเนาะ แต่ว่ามันเป็นเลขขี้ให้หนูว่าเลขขี้ให้
เอาเดี๋ยวให้มาสี่ชุดเดี๋ยวค่อยน้องแนนให้วงกลมให้เนาะ
อืม จ้ะ
เลขขี่ให้แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ออกทุกตัวนั่นละ
แม่นจ้ะหนูก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดเนาะแต่ว่า
เนาะแต่มันสิออกตัวใด
งวดนี้สัญจรเด้
คำนวณให้พี่น้องคือเก่ามันสัญจรแม่น
คำนวณได้ตามนี้
สัญจรเชียงใหม่
เอาตามที่เจ้าของคำนวณได้
อ่ะบาดนี้3ตัวบนมีหยังแหน่
สามตัวบนมี092
มีอีกจักหางทั้งหมด
มีสี่ชุด
สี่
อ่ะ
ชุด
092
092อันนี้เลขตามสูตร
พี่น้องเขียนไปพร้อมกัน
092 096
092แล้วก็
096
0โอ้ย9
6
6
จ้ะ
อ๋อบาทนี่
อืม แล้วมี197
อีหยังอีก 1
9
9
7
7
กับ622
นี่ละ
นี่ได้เลขขี้ให้อะ
เลขขี้หายอีหลีบ่งาม
เดี๋ยวบ่งาม
6
เลขบ่งาม แล้วนี่เลขตามสูตรเด้นี่เลขตามสูตรสี่หางเลย
2
โอเค
2 เอา
จ้ะเลขของวันอาทิตย์เด่นวันอาทิตย์อะมันจะมีติด9
เอาบาดนี้
ขังลุม
ข้างล่าง
ข้างล่างมี39กับ49จะตกกันแต่อีกตัวนึงอะมันเป็น19ล่างหางเดียวไปเลยเด้19อะ
เขียนไปเลยล่าง
19 ล่างอันนี้
ข้างล่างนี่มีแค่3
สามชุด
มี3คือว่าเด่น19อะตัวนี้ตัวกันมันมี39กับ49
อ่ะจะได้เขียน 1 19 ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ให้น้ำหนัก 19 ค่ะ 19ล่าง
ใส่กลางเลยเอานะ
19
19
ตัวกันนี่
ตัวกันมี39กับ49ค่ะ
39แล้วก็
49ค่ะ
49
แม่นค่ะ
49อันบนนี่น้องแนนสองตัวดิ
น้ำเดี๋ยวสองตัวเน้น
นี่เดี๋ยวเพิ่งก็ตัดหาง
ตัดให้เลยว่ามันมี97กับ96
อ๋อ
นี่ก็92
9 92
สามตัวน้องแนนเน้นตัวไหนครับ
สามตัวก็จะว่าเลขขี้ให้มันบ่มีตัวเน้นแหม
เน้น
บ่มีตัวเน้นก็คือเลขหนูเฮ็ดเลขตามสูตรตัวนี้4ชุดเลย
เอา
ให้เพิ่นตัดเอานั่น
น่ะแม่นให้เพิ่นตัดเอามันมีอยู่ส่ำนั้นแม่น
ก็ให้เพิ่นตัดก็เขียนให้เพิ่นเบิ่งนำ
แม่น
อ่ะเขียนให้เบิ่งนำ
วงกลมให้อีกตัวเนี่ย สามตัวน่ะวงกลมตัวใด เอาตัวใด
เอาตัวที่ว่าให้น้องแนนมักในใจเลยเนาะ
บ่มักที่สุดเลยเอา
ก็คือ
มักที่สุด
197แม่น197
197 197
ตีกรอบเลยเนาะ
แม่นค่ะ197
เม็ดเดียว
จ้ะ
เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น
ตัวนี้
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องไปหาซื้อรางวัล
ตัวเน้นเลย
เลขหน้าเลขท้ายรางวัล
โอ้ลมแหง
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
ล้มแม่น
อยู่ตรงเด้อพี่น้อง
ข้างล่างวงกลมเลยตัวเดียว
ข้างล่างวงกลมตัวไหน
19
19
19จับขากล้องไว้เลย
บ่ต้องตีกรอบนะวงกลมดิวงกลม
บ่วงกลมเลยป๋า
วงกลมเลย
วงกลมเลยให้เห็นไปเลยว่าตัวใด เน้นๆไปเลย
เม็ดเดียว
แข็งๆไปเลย
แข็งไปเลย
มีซ้ำนี่
แล้วก็สินั่นล่ะ วงไว้
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแยกให้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง ถึงเวลาโชว์
ใครวิ่งเก้าว่าเสียเงินแท้ๆ
เอา
ถึงเวลาโชว์
ถึงเวลาโชว์แล้วนะคะบอกกันโดนแล้ว
เก้าล่างเก้าบน ว่ากันโดนแล้วพี่น้องที่
บ่เสียเวลา แคปไว้เด้อค่ะ
แคบแคบแคบพี่น้องแคบ
มีเท่านี้
นี่เท่านี้ค่ะ
ไม่ต้องอธิบายอีกแล้ว เขียนให้ชัดเจนแล้วเนาะ
อันนี้ก็บ่รู้เด้อค่ะนี่เลขคำนวณแต่ว่ามันสิหลุดหรือสิเข้าก็ไปพิจารณาเอาบ่แม่นว่าให้แนะนำเด้อค่ะอันนี้เฮ็ดให้เบิ่ง
มัก
ทำให้ดูเป็นแนวทางแม่นค่ะ
กะจังค่อยเอาเนาะ บ่มักกะเบิ่งแล้วก็ผ่านๆไป อันตัวน้อยๆนี่ก็ตัดมาจากกัน สามสี่หางนี่แหละเนาะ
จ้าสี่หาง
97 96 92 นี่
จ้า จ้า
แต่ตัวเน้นๆของน้องแนนก็สามตัวก็มี197 ตัวเดียว
มา 197แม่น 19
กับเลข ขี่ให้น้ำ
เลขขี้ให้
เลขกี่ให้622นี่
หก เลขขี่
622นี่บ่มักเลย
บ่มักเลยแต่ว่ามันมีในสูตร
แต่ว่าเลขตามสูตรมันมีอยู่ในสูตรตัวใดก็คือว่าให้เบิ่ง
บ่แน่เด้มันจะอาจเป็นเลขหน้าเลขท้ายก็ได้เนาะ
เออ บ่แน่แล้ว
622นี่
เออหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เบิ่ง
บัดนี้น้องแนนสิขอบอกว่างวดนี้น้องแนนก็สิขอพักเบรกไปอีก 3 งวดเด้
นั่นพักอีกแล้ว
พักอีกแล้ว
พักก่อน
คือพัก
พักก่อน
สิไปไสเกี่ยวเขาก็เกี่ยวแล้ว
ก็คือว่าสิพักการคำนวณก่อนแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
พักสูตรดิ
ขอพักสูตรก่อน
พักสูตรไปก่อน
พักสูตร
เพราะว่าสิปีใหม่แล้วพักสูตรก่อน
หลัง
ถ้าเรียกว่า
หลังปีใหม่ค่อยว่ากันเนาะ
ถ้าเลขเขาก็ต้องพัก
ถ้าเลขเขาพี่น้องสิบ่ให้พักนี่แล้วเฮ็
เออ
เอาบ่ได้พักก็สิออกให้คือเก่าเอาให้โทรกดไลค์ติดตามไว้แล้วกันถ้าบ่กดติดตามก็บ่ออกถ้ากดติดตามไว้แล้วกดไลค์ไว้ให้
ดจังได เออ เออ อืม
แล้วก็
อืมเอา
มีกำลังใจแล้วก็อย่าด่า
จะได้แม่นบ่ อืม
อืม
ถ้าด่าก็บอกว่าให้กดผ่าน
จักสิด่าเฮาเลี้ยงหยังเนาะเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้แหม
แม่นก็คือเฮ็ดให้เบิ่งบ่ได้แนะนำเด้นี่
เออ
ทำให้ดูเป็นแนวทางค่ะ
เออ
ถ้าด่าบอกพวกเขาไปเตะเข้าบ้านนั่นเนาะ
<laughs> สิบอกผัวไปเตะฮอดบ้านห้วยอย่าว่าเถอะเว้ย
เออ บ่ด่าข่อยเนาะ
อันนี้แคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้อง
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อเนาะ
ว่าม่วนๆเอาแคปไว้แคปไว้ครับพี่น้อง
แค ปเบิ่ง ว่า แคปไว้เด้ออันนี้ให้งวดเดียวจบแล้วค่ะงวด
ลมแห้งแห้ง
ลมแห้งกลางทุ่งนา บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
อ่ะพอแล้วน้องแนนเพิ่นแคปได้แล้วล่ะ
จ้ะ แคปแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ
ครับ
ก็โดนแล้วก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ค่ะ
FC ที่ตามน้องแนนอยู่ก็ให้เห็นเต็มๆแล้วเขียนให้เบิ่งโตบักใหญ่ชัดเจนแล้วจะบะเชง
ชัดเจนไปเบิดละ
อ่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจกันนะครับอย่าด่ากันนะครับพี่น้องเด้อถือบ่ถือมันก็บ่ฮู้
บ่มีไผรู้
แม่นเป็นกำลัง
มีไผฮู้ว่า
เป็น
ใจให้กัน
เลขสิออกตัวใดเนาะ
แนวทางให้ จ้ะ
เฮ็ดให้เบิ่งให้ชมกัน
ก็
นะครับ
ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาดีดี
ถ้าว่าอยากให้น้องแนนเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆก็ให้กดติดตามไว้เนาะ
ลางคนก็ คอมเมนต์มา ว่ามันก็บ่แม่นเนาะ
จ้ะจ้ะ
อย่าด่าข่อยเด้อ
อย่าด่าข่อยเด้อ
เออ
ข่อยอยู่นำเด้อ
อย่าด่าข่อยเด้อวันนี้เด้อ19นี่อย่าด่าข่อยเด้อ19นี่
เออ อา
ก็เลขขี้ให้นี่
เลขขี่ให้อิหยังก็
ห้ามด่าข่อยนะเด้อ
622นี่
622นั่น
622นั่นเลขขี้ให้
เลขขี่ให้แต่ว่าให้ระวังไว้
แต่ว่าเลขตัวนี้น้องแนนมักในใจมีส่ำนี้
มักคัก 197 19 17 97นี่เนาะถ้าตัดเนาะ
จ้ะแต่น้องแนนหาเบิ่งลอตเตอรี่ เนี่ย91นะบ่มี
อืม
9119 บ่มี
ถ้าแม่นออกน้องแนนคือสินั่งไห้เบิดมื้อเบิดคืนแหละเพราะว่ามันบ่ได้
9119นี่หาลอตเตอรี่บ่ได้
แม่น แม่นจ้ะ
โอเค
จ้ะโอเค
อ่ะ โอเคครับ
โอเคครับผมอ้าว
ขอบคุณน้องแนนครับ
ขอบคุณน้องแนนมากๆครับผม
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ